สวัสดีค่ะ วันนี้ Chi Channel นะคะก็จะมารีวิวในเรื่องของการเปิดระบบภายในรถนะคะ ซึ่งระบบภายในรถวันนี้ก็จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันค่ะ มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ก็อันดับแรกนะคะที่จะมารีวิวในเรื่องของการเปิดระบบภายในรถนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดฝาถังน้ำมัน อย่างที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องของการเปิดที่ปัดน้ำฝน แล้วก็อย่างที่3ก็คือจะเป็นเรื่องของการเปิดประตูฝาท้ายรถนะคะ ประตูท้ายรถ ซึ่งทั้ง3อย่างนี้สามารถที่จะตั้งได้จากระบบภายในรถนะคะ ก็คือว่าจะต้องมีวิธีการอะไรเงี้ยมากกว่าปกตินะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้สำหรับคนที่สนใจและหรือแม้กระทั่งคนที่กำลังคิดจะออกรถรุ่นนี้นะคะ MG HS PHEV นะคะ ก็จะได้ใช้งานได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ มาดูกันที่อย่างแรกกันเลยนะคะ การเปิดฝาถังน้ำมันของ MG HS PHEV นะคะ อันดับแรกก็คือต้องดับเครื่องยนต์ก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ บริเวณนี้นะคะ คือปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็กดค้างไว้ประมาณ 2-3 วิค่ะ นะคะได้ยินเสียงแล้วนะคะ ก็จะขึ้นว่า please wait to refuel นะคะ ตอนนี้ก็ please refuel แล้วนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่า ฝาถังน้ำมันเนี่ยได้ถูกเปิดออกแล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะ เติมน้ำมันได้ตามปกติ เดี๋ยวเราไปดูถังน้ำมันกันค่ะว่าที่ฝาถังน้ำมันเนี่ยมันเปิดแล้วหรือยังค่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะ วิธีการเปิดฝาถังน้ำมันเมื่อมันให้เปิดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้กดเข้าไปทีนึงแล้วก็ถึงจะเปิดได้ ค่ะ ก็จะหมุนแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็เติมน้ำมันได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ปิดไปเหมือนเดิม ข้อที่2นะคะคือการยกก้านที่ปัดน้ำฝนค่ะสำหรับการยกก้านที่ปัดน้ำฝนเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไม่รู้เนี่ยว่าต้องเปิดนะคะจากระบบภายในรถเนี่ยก็จะยกก้านปัดน้ำฝนแบบปกติที่เราเคยยกกันมาแต่ก่อนนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ขูดสีรถ ซึ่งก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะคะ ที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะว่าการยกที่ปัดน้ำฝนโดยปกติเนี่ยจะขูดสีรถด้านหน้าเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะ แต่ทาง MG เนี่ยมีระบบการยกก้านปัดน้ำฝนเนี่ยจากระบบภายในรถด้วยค่ะ มาดูกันค่ะว่ายกยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะ ตอนนี้เครื่องติดอยู่นะคะ เราก็จะต้องทำการดับเครื่องยนต์ก่อนค่ะ โดยการกดปิดที่ปุ่มตรงนี้นะคะ 1 ครั้งค่ะ เมื่อเครื่องยนต์ดับสนิทนะคะ เราก็กดปุ่มที่ปุ่ม Start ตัวนี้นะคะ 1 ครั้งค่ะ จะเห็นไฟสีส้มติดนะคะ หน้าจอติดนะคะ กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ไฟสีเขียวติดนะคะ มีพร้อมระบบไฟทำงานนะคะ แต่ตรงนี้ยังยกก้านที่ปัดน้ำฝนไม่ได้นะคะ ให้กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ทุกอย่างจะดับนะคะ แล้วเรายกคันโยกตรงนี้นะคะ ขึ้น ในจังหวะที่2ค่ะ จังหวะที่1นะคะ และจังหวะที่2ค่ะ จะเห็นว่าที่ปัดน้ำฝนเนี่ยยกขึ้นแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราจะล้างรถหรือเราจะทำอะไรนะคะ ก็ได้แล้วโดยที่จะไม่โดนฝากระโปรงรถด้านหน้านะคะ ก็จะไม่ถลอกนั่นเองนะคะทำไปจนชินนะคะ สักพักหนึ่งก็จะคล่องนะคะ โดยปุ่มตรงนี้จะต้องกดถึง3ครั้งนะคะ ให้สังเกตไฟเอานะคะ เมื่อล้างรถอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะยกก้านปัดน้ำฝนลง ก็มาที่ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องมีการสตาร์ทรถอะไรใดๆนะคะ ไม่ต้องกดระบบไฟอะไรอีกแล้วนะคะ ให้เรามาก้านตรงนี้นะคะ กดลงนะคะ เมื่อเราขึ้นไป2จังหวะ เราก็ต้องกดลงมา2จังหวะเช่นเดียวกันนะคะ ครั้งที่1นะคะ กดลงมาแล้วครั้งที่1ที่ก้านปัดน้ำฝนก็ยังไม่ลงนะคะ กดมาอีกครั้งหนึ่งมันจะลงมาที่ตำแหน่ง off นะคะ มันก็จะลงมาปกตินะคะ ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะเดินทางต่อไปแล้วค่ะ ต่อมานะคะเป็นข้อสุดท้ายค่ะ คือข้อที่3ก็คือการตั้งค่าประตูท้ายรถนะคะ ตั้งค่าการเปิดปิดหรือว่าความสูงของประตูท้ายนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการตั้งค่าความสูงของประตูท้ายจากระบบภายในรถก่อน และเดี๋ยวจะไปตั้งค่าความสูงประตูท้ายด้วยระบบแมนนวลก็คือตั้งค่าเองที่ประตูท้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งค่าจากระบบภายในรถกันค่ะ เปิดเครื่องปรับอากาศ
เปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว
เรามาที่หน้าจอนะคะ หน้าจอการตั้งค่าความสูงของประตูท้ายนะคะ เราจะมาตั้งค่าผ่านระบบภายในรถกันค่ะ เราก็มาที่การตั้งค่า ของรถยนต์กันนะคะ ปุ่มนี้ค่ะ ตั้งค่ารถยนต์ค่ะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ก็ไปที่การตั้งค่ารถยนต์นะคะ บนสุดค่ะ กดไปนะคะ ก็จะเห็นคำว่าประตูท้ายค่ะ กดที่ประตูท้ายค่ะเราตั้งค่าความสูงของประตูท้ายไว้ที่ 90% นะคะ เดี๋ยวลองปรับดูค่ะ ไปที่ 80% จะได้ยินเสียงตืด ที่ประตูท้ายได้ยินไหมคะ ลองดูนะ เราตั้งไปนะคะที่ 70% ได้ยินเสียงตืดนะคะ แสดงว่าระบบความสูงของประตูท้ายเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลองอีกทีนะคะ ตั้งมาที่ 80% ค่ะ นะคะ ได้ยินเสียงตืดนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็กลับมาที่เมนูโฮมเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ความสูงเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่เราตั้งค่าแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราลองไปตั้งค่าแบบแมนนวลนะคะ ด้วยตัวเองที่ประตูท้ายกันเลยค่ะ เรามาที่ประตูท้ายรถนะคะ เราก็เปิดรถตามปกติค่ะ บริเวณนี้นะคะก็คือความสูง 80% ที่เราตั้งเอาไว้จากระบบภายในรถนะคะ ซึ่งเป็นความสูงที่อยู่ในระดับพอดีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้สูงมากกว่านี้นะคะ ก็เป็นการตั้งแบบแมนนวลซึ่งง่ายมากมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นระบบโชคนะคะ เราสามารถที่จะดันขึ้นหรือดันลงได้เลยนะคะ สมมติว่าอยากได้สูงกว่านี้นะ เราก็ดันขึ้นเลยค่ะ เห็นไหมดันขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ กดค้างเอาไว้ค่ะ การกดค้างนะคะ ให้กดจนกว่าจะได้ยินเสียง ติ๊ดได้ยินนะคะ ความสูงก็จะถูกล็อกไว้ที่นี่แล้ว เรามาเทสกันดูค่ะว่าความสูงเนี่ยเป็นไปในตามที่เราตั้งเอาไว้หรือเปล่านะคะ ลองปิดดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใหม่นะคะ ทีนี้ประตูปิดเรียบร้อยแล้ว เรามาลองเปิดกันดูค่ะ ความสูงเนี่ยจะต้องมากกว่า ความถนัดส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นดูว่าระดับความสูงที่ตั้งเอาไว้ ปึ๊บเลยใช้ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นระดับที่แบบสุดมือเอื้อมเลยนะคะ ที่เราตั้งเอาไว้เมื่อกี้สมมติว่ามันสูงเกินไปนะคะ เราไปในที่ที่ต่ำบ้างล่ะ ที่เราแบบเจอเพดานต่ำๆเดี๋ยวเราเปิดสูงแล้วมันจะไปชน ลองดันลงมาเลยค่ะ เอาแค่นี้พอค่ะ แล้วเหมือนเดิมนะคะ ลองกดปุ่มตรงนี้ กดค้างไว้จนกว่าจะได้ยินเสียงตืดของระบบนะคะ ได้ยินเสียงแล้วนะคะ แสดงว่ามันระบบเนี่ยได้จำความสูงระดับนี้ไว้แล้วนะคะ ลองกดหนึ่งทีเพื่อปิดประตูท้ายค่ะ ทีนี้เรามาลองเปิดดูนะคะ ว่าความสูงเนี่ยมันจะเตี้ยสมใจเราหรือเปล่า โอเคเลยนะคะ ตั้งง่ายใช่ไหมคะ แค่นี้เองนะคะ ทุกคนก็สามารถตั้งความสูงของประตูท้ายได้แล้วนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยของการปิดประตูท้ายนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะกำลังสารวนอยู่กับการเก็บของหรือจัดระเบียบนะคะ คนในหรือคนขับรถไม่ทราบ กดปิดประตูท้ายมา โดนเรานะคะ ดูซิว่าจะงับเราหรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะ กำลังกดปิดประตูท้ายนะคะ <laughs> เด้งกลับไปนะคะ ก็คือว่าเผื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ขวางอยู่นะคะ มีการขวางประตูอยู่ประตูมันก็จะหยุดนะคะ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนิดนึงให้เราก็คือว่าจะไม่ฝืนปิดทับเราไปนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณระบบความปลอดภัยนี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้นะคะ Chi Channel ค่ะ ก็มารีวิวในเรื่องของการใช้ระบบนะคะ การตั้งค่าต่างๆภายในรถถึง 3 อย่าง ถ้าเกิดว่าในคลิปต่อๆไปนะคะ เราก็จะมาคอยรีวิวแบบนี้นะคะ เพื่อให้คนที่ใช้ MG HS PHEV หรือคนที่สนใจหรือกำลังจะตัดสินใจอยู่นะคะ ได้เรียนรู้ไปกับเราด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะนำเสนอในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เอายัง?